กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุคุทุกคนเนาะ บ่ว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเลยฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ มานี่ก็ได้เข้ามาเยือนทางบ้านสายบุญเพิ่นพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรก จังใดจังใดก็อย่าพลาดติเตียนลุงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ
น้องเพิ่นแม่นคือจังเด้ กำลังล้างถ้วยล้างบ่วงอยู่
จังใดจังใดก็เข้ามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดย โดย
ทั้งเฮือนทั้งซานทั้งสร้างเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว คือสิหมดมีอยู่เนาะ
เจ้า สบายดี โดย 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 สบายดีเจ้า เจ้า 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 โอ้ น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามครั้งแรก บ่เคยมาจักเทื่อแม่เอ้ย
โดย โดยลูก โดย
โดย
สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย สบายดี
เออ แม่ไปแบบนี้เนาะ
โดย ยังบ่แลจักเทื่อลูก
โดย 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 ตามสบายเด้อแม่เด้อ
โดย
สบายดีน้องล่ะ โอ้ย แต่ฮักแต่แพงคือเก่าเนาะ นี่ก็สบายดีเด้อพ่อเด้อ
โดย สบายดีลูก เอาตาม
ระวังเด้อแม่เด้อ
โดย สบายดีลูก โดย
มาเยี่ยมมายามเพิ่นเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่
ยังได้ลูก ยัง
โอ้ มื้อนี้วันศีลเพิ่นหยุด
โดย
คือว่ามื้อนี้เป็นวันศีล เพราะว่าบ่คือบ้านเฮาเด้ บ่าวใต้เอ้ย บ้านใต้เฮา ทางบ้านเฮานี่ วันหยังก็เฮ็ด
ติดกะโหลเนาะ กำลังติดกะโหล
เป็นวันศีลนะ เพิ่นวันศีลลับ
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นสิหยุดเนาะ
มีทั้งหมาดำแมวดำพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่น
เออ ทางพ่อเพิ่น พ่อก็มานั่งในนำกันที่พ่อ
แดดได้เนาะ
ทางพ่อกับมื้อนี้ก็ เอ้า เอามาแต่เก่ากับพ่อเพิ่นสิไป
พ่อคือย่างสิพ่อ
โหสวนเลย เกี่ยมเลยลูกเอ้ย
ฮะ
โดย
พ่อเจ็บขา
โอ้
เป็นรอย
ทั้งพ่อก็เป็นแบบเพิ่นฮ้องแบบขาครึ่งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เป็นรอยพระเบื้องหนึ่ง
เบื้องหนึ่ง พิการข้างหนึ่ง
ข้างพิการข้างหนึ่งอีก
โดย
โดยลูก
ขออนุญาตถามเด้อ ครอบครัวมีกันจักคนอันนี้แม่ ซ้ำนี่บ่
โดย
เพิ่นเข้ามาเนาะ
โอ้ ทางลุงใหญ่เพิ่นก็เข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ ถามหยังไปก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อ โดย บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง ถ้าว่าเฮาเข้ามาแนวใดแนวใดก็ตัวใดล่วงเกินหรือว่าถามผิดพลาดไปก็ทางลุงใหญ่ก็ขอโทษขออภัยนำ ทางทีมงานเฮาเข้ามาครั้งแรก เจ้า
คือสิเข้ามาเรื่อยแล้ว
เออ
โดย ทั้งลุงใหญ่ก็เป็นทั้งลุงบ่าวจันทร์
โดย เป็นลุงใหญ่เพิ่น เจ้า
แม่ฮู้อยู่เนาะ เป็นลุงแท้ๆเลย
คือแท้ๆเฮาก็ค่อยก็ว่าสิเว้าอยู่ลูก
โดย เพราะว่าเฮาก็
คือเว้าจันทร์
โดย เฮาเข้ามาครั้งแรก เฮาก็ยังบ่ฮู้หยังนะแม่เนาะ โดย เฮาก็ย้านผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษขออภัยนำเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
โดย
อันนี้ลูกทั้งแม่บ่
แม่น ลูกชาย
ເອີ ຫຼານ
ລູກຊາຍ ເປັນຫຼານ
ລູກຊາຍ ລູກຫຼານ.
ພໍ່ມັນເຂົ້າຄຸກເດ້ ໄດ້ຊິຮອດ 4 ປີແລ້ວເດ້ລູກ.
ໂອ້
3 ປີປາຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ຄົນເຮົາມັນກໍຕ້ອງມີຜິດພາດກັນໄດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍ ວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍຮຽນນະບໍ່? ໄດ້ຮຽນນະບໍ່?
ປ.5 ປີນີ້.
ປ.5 ຍັງຮຽນຢູ່ເນາະ.
ວັນແມ່ຍິງແຕ່ວັນພະຫັດ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ວັນຈັນມື້ອື່ນເຂົ້າ. ໂດຍ.
ມື້ນີ້ວັນແມ່ຍິງເດ້.
ມື້ນີ້ວັນເສົາ.
ໂດຍ.
ວັນເສົາເດ້.
ແມ່ນວັນແມ່ຍິງບໍ່?
ວານນີ້ເດ້.
ວານນີ້ວັນແມ່ຍິງ.
ການທຳ ອັນຄືວ່າການທຳມາຫາກິນນີ້ເຮັດແນວໃດຊັ້ນເນາະ ຄອບຄົວເຮົາ?
ແມ່ກະວັນພຸດ ແຕ່ລະພຸດ ແມ່ກະໄປຮັບເອົາເຄື່ອງຂາຍ ໄປຂາຍລູກ.
ໂອ້
ໄດ້ເປີເຊັນແລ້ວແມ່ກະກຳໄລ ແມ່ເອົາທຶນແລ້ວແມ່ກະສົ່ງເພິ່ນ.
ຖືວ່າ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ທາງແມ່ກໍໄດ້ໄປຮັບຂອງນະລຸງໃຫຍ່.
ຮັບຂອງມາຂາຍ
ຮັບຂອງແລ້ວໄປຂາຍຕໍ່. ຖ້າຂາຍບໍ່ເບິດກໍຄືສົ່ງຄືນເພິ່ນ.
ຄືວ່າການໄປການມາກໍແມ່ຄືຊິລຳບາກເນາະ.
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນລຳບາກທີ່ສຸດລູກເອີຍ ລໍ້ແມ່ກໍພຸ້ນຢູ່ໃນພຸ້ນພີ້ ອັນນີ້ເບົາຈັນເດ້ຊື້ ໃຫ້ກໍ
ໂອ້
ເບົາຈັນເພິ່ນຊື້ໃຫ້
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ລົດຖີບໄຟຟ້າ ຫຼືວ່າ
ໄປມາສະດວກສະບາຍບັດນີ້ເນາະ.
ສະບາຍເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍ ຫາຢ້ານ.
ໂອ້ ຢ້ານ
ຢ້ານແຕ່ໂຈນ.
ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເມື່ອຄືນນີ້ກໍ 3 ໂມງ ເຫົ່າໝາແມ່ເຫົ່າ ແມ່ລະຄານອອກໄປນອກໄປສ່ອງ ອັນເຍີງໄຟຢູ່ກົກສ້າງຄຳ. ໂດຍ ຜູ້ໃດບໍ່ເຫັນລູກ.
ເອົາອີກແລ້ວ ຊິມາຫຍັງ?
ເຍີງໂຄມຈັກເຍີງຫຍັງບໍ່ຮູ້.
ຢູ່ໃສກໍແມ່ນຍິງຢູ່ໃສ?
ນີ້ ນີ້ສວນລຸ່ມນີ້.
ຈັກຊິມາຫຍັງອີກ?
ປະມານສາມຄົນ ມີສາມຫົວໂຄມນະ.
ປະມານຈັກໂມງກໍພໍ?
3 ໂມງເຊົ້າ.
3 ໂມງຕອນຄືນນີ້.
ໂດຍ ເຫົ່າ ເຫົ່າໄດ້ໝານີ້ນະລູກ.
ມີໂຕໝາລ້ຽງໄວ້
ໝາໂຕດຽວນີ້ ນີ້ ນີ້ ມັນແລ່ນໄປໃສແລ້ວກໍດຶກຄໍໃສ່ມັນແງ່ງແງ່ງແງ່ງມາ.
ໜ້າຊິລ້ຽງໄວ້ຫຼາຍໆໂຕເນາະ.
ເຮົາບໍ່ໄຫວ
ບໍ່ໄຫວນຳເຂົ້ານຳນ້ຳ.
ເຂົ້າໄດ້ເລີຍ. ບາດມັນໂຊມັນຫຍັງກໍໄດ້ສັກຢາ ນີ້ສັກຢາໝົດແສນໜຶ່ງເລີຍ ສັກກັນວໍນີ້ກໍແສນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍສັກຢາ ມັນໄຂ້.
ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດເຮົາກະ
ໂດຍ
ຢູ່ໃຫ້ປອດໄພແມ່ນກ່ອນເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດເຮົາກໍບໍ່ອອກໄປຫາເຂົາ ແນວໃດກໍຊ່າງ.
ກໍຍັງບໍ່ມີ.
ໂອ້ ທາງນັ້ນກໍຍັງທັນໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ.
ຍັງ.
ເພາະຄອບຄົວເຮົາກໍມີກັນຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໜຶ່ງມາມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າຢູ່ນຳກັນເນາະ ເນາະ.
ພໍ່ກໍເສຍອົງຄະ ໄອ້ແຕ່ບໍ່ໄດ້
ເດັກນ້ອຍເນາະ.
ກະສ່ຽງຢູ່ເດ້ເນາະ.
ລົດຈັກນີ້ກໍດັງໄດ້ ລົດຈັກນີ້ນະ.
ດັງບໍ່ແມ່ນະ?
ດັງ.
ໂອ້ ເພິ່ນຕັ້ງໄວ້ເດ້.
ໄດ້ແມ່ກໍບໍ່ຮູ້.
ຖ້າມີຄົນມາໄດ້ດັງແລ້ວບໍ່ນີ້?
ດັງໄດ້ໄປຕ້ອງຫົວລັອກໄປດັງ.
ໂຈນ.
ໂອ້
ມີກັນໂຈນເດ້.
ມີກັນ
ແບບເພິ່ນກັນໄວ້ ລົດຖີບໄຟຟ້າເດ້.
ບໍ່ຮູ້.
ໂອ້
ວ່າແມ່ເອົາໄວ້ນີ້ບໍ່ກາງຄືນ?
ໂດຍ ເອົາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ຄັນເຂົ້າໄດ້ແມ່ເອົາເຂົ້າແລ້ວນີ້ນະລູກ.
ຕ້ອງມີໂສ້ເນາະແມ່ເນາະ ມີໂສ້
ໂສ້ໃສ່ ໃສ່
ໃສ່ບໍ່?
ໃສ່ເຂົາກໍບໍ່ຢ້ານ ເຫັນບໍ່ບຸນອັນນີ້ກໍເອົາລົດ 10 ຄັນພຸ້ນ.
ໂອ້
ລົດຈັກຄືນດຽວກໍເອົາ 10 ຄັນ ເຂົາໃສ່ລັອກຄໍເຂົາຍັງເອົາໄດ້ລູກເອີຍ 10 ຄັນເວັບໄທລະລະ.
ຈັ່ງໃດ
ຢູ່ໃນບ້ານ
ຈັບໄດ້ຢູ່ວຽງ.
อยู่นี่เด้บุญไปสั่งนี่นะบุญบ้านไปเลยเนี่ย
เอาบาทเดียว 10 คันเลย
10 คันเลยรถเว็บ
แล้วจับได้บ่แม่
จับได้อยู่เวียง
จับได้อยู่เวียง
ห้าคน
โอ้ย เขาเฮ็ดเป็นกระบวนการ
อันนี้เขาจะย่านเลย ล็อกคอเขาก็เอาได้
จังใดจังใดก็เอาความปลอดภัยเฮาแม่นก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็นจังใดก็อย่ามัน แนวใดก็แจ้งหูแจ้งตาจังออกมา
พวกเฮือกับประเทศเฮือนเฮายังบ่แล้วนี่ คันเขาอยากเอาเขากู้ออกแล้วก็แล้ว
โอ้
เพราะว่ายังบ่ทันแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าแถวนี้มันติดกับป่าเนาะ
เอ้า แม่น สุดหนึ่งก็มายกประตูแม่นเด้ขึ้น แม่ใส่ไล่อยู่ค่ะ เขาจะยกขึ้นเลย
โอ้
ตื่นมาเห็นประตูยกออก คนไข้แหละเพื่อจะไปไขเลย
มันมีหยังเหี่ยบ่
ก็บ่มีหยังค่ะ แม่ก็ย้านอันนี้นี่
ย้าน ย้าน
แม่น หรือว่าเป็นห่วงรถเนี่ยเนาะ
แม่น
รถก็ราคา
10 ปลายล้าน
10 ปลายล้าน
โดย
ลุงใหญ่
โดย ลูกจันทร์ค่อยแลซื้อให้นะ
แม่น แม่น
โดย โดย
แม่ย้อนลูกก็แล้ว เป็น
แม่น สะพาน ก็พอได้ทั้งแม่ขี่ไปขายเครื่องเนาะ
โดย
การไป
ทั้งแม่ การมา เดี๋ยวนี้ก็ขี่เป็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เป็นอยู่ลูก
โอ้
ชุดหนึ่งหันแม่น่ะ แม่ขี่ออกไปประตูมันโจ๊ะ แม่รถหักนะ หักแม่รถ โอ้ย มาตำหัวนี่แขนแม่ก็โปก ขาแม่ก็หักเด้ เบื้องหนึ่งได้หักเลยเด้ เอาตัวเก่ามาใส่
โอ้ย
ระวังเด้อแม่เด้อเนาะ
โดย เฮาเลี้ยวแฮงมันตื้นเด้
แม่นๆ เฮาต้อง
แม่เจ็บหมด อันนี้แขนก็เน่าหมด อันนี้ลมมันอันนี้ รถนี่ก็แง่งเลยนี่ มัน
ล้มแล้วรถคันนี้เนาะ
นี่แหละนี่คาหัวเขาบ่หัวก็โดนสุดินบล็อกนั่นแหละลูก เจ็บได้แม่จึงไปซักยา แน่นกับเอิก
ค่อยๆ เด้เนาะ
ถือว่าแล่นไว
ค่อยมา
แม่ก็ว่าค่อยได้ลูก ไปเฮาเร่งไปมันโดด แม่เราตื้นเด้
เฮายังบ่ถนัด
แบบว่ายังบ่ถนัด
ยังบ่ถนัด
ถือว่าไวเติบได้นี่เนาะ
ไวได้แฮงได้ลูก
ยังบ่คุ้นเคย หนึ่งมาเฮายัง
มีแต่นางน้อยเพิ่นแหละสอนแม่ไป บัดนี้แม่บ่กล้าขี่ แม่ย้านเลย อ๋อ คันขี่ไปนอกนี่แม่ไปได้อยู่ บัดเฮาเอี้ยวนั่นนะ เฮาเอี้ยวบ่เป็นนะลูก
ย่านมันเอียงเนาะ
แล้วนึงก็เกือบโยนจะกลัวบกหักกัน ยังน้อยเดียวแท้ก็หัวแตก
ค่อยเด้เนาะ
บัดน้องเพิ่นไปเฮียนนี่เพิ่นไปแนวใดซะ
เที่ยวทีบได้ลูกจันทร์ได้ซื้อให้
อ๋อ ขี่รถถีบออกไปเฮียน
โดย
อ๋อ
โรงเรียนทางเข้ามานี่เหรอ
แม่น
โอ้ ถือว่าบ่ไกลปานใด ธรรมดาอยู่ซะเนาะ
บ่าวเตียงมาซอยแม่แห้งห้อมน้อยๆ หนทางมีแต่ป่าบ่แถวเพิ่นบุกเบิกน่ะลูก แห้งเป็นตาย้าน
หรือว่าทางนี้ก็มีคน
แม่น
เข้ามาซื้อดินหลายแล้ว
ดินบล็อกนี่นะ นี่นะ เฮือนทหารเนี่ย 100 ก้อน เจ้าของก็จะมาที่วันเสาร์ เสียแล้ว 50 จะเอาเขาเอาไปได้ดินบล็อกนี้ลูก
50
เอาไป 50 ยัง 50
มันคนมันขึ้นบ่ 50
เนาะ คืนนั่นแหละแม่ว่า
เนาะ
ดินบล็อกก็ยังเอาเนาะ
บัดนี้มาถามแม่ดินบล็อกแม่เหลือเด้ โอ้ย แม่บ่ฮู้ว่าอันนี้นะ แม่เอามาบ่ได้ดอก คันเอาก็ได้บ่ ถามเบิ่งซื่อๆ แม่เฒ่าเขาว่า
คนบ่คือกัน
โอ้เนาะ ที่แล้วคนเฮาคนเฮาอยู่
แม่นนะ
แต่ภายนอกเฮาเบิ่งได้เนาะ
โอ้ย อันนี้นะเขาให้หัวยามๆ
แต่ข้างในจะเป็นแนวใดเนาะ
อันปูนนี่บ่
โอ้ย เขาแฮงดีใจแล้ว
กระโดดอีกเนาะ
โอ้ย
น่าสิเอาไว้ข้างในก็ชอบที่ใกล้ๆ บ้านบ่
ระมัดระวังเอาเนาะ
มันคับได้ลูก
พกไปนี่เนาะ
น้อยนี่แหละนี่ ໝາເຫົ່າກໍພາກັນລຸກນັ່ງເບິ່ງນີ້ແຫຼະນີ້.
ລະວັງນີ້ເນາະ.
ຈັບຜ້າແລ້ວ ປູລະມະແລ້ວ.
ເຖົ້າຊ້ຳເນາະ.
ຄົນເຖົ້າກັບເດັກນ້ອຍຢູ່ນຳກັນ.
ທັງແມ່ທັງພໍ່ກໍເອົາເບີໄວ້ເນາະ.
ແຕ່
ເບີ ຫຼືວ່າຍາດພີ່ນ້ອງໄວ້.
ເບີຕຳຫຼວດມີຢູ່ເລີຍ.
ພໍໄດ້ໂທກາງຄືນ.
ມີເບີຕຳຫຼວດອອດເດ້.
ພໍໄດ້
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເພາະວ່າມີເກີດເຫດສຸກເສີນເນາະ.
ແມ່ນ ພໍໄດ້ວ່າເນາະ ໃຄນີ້ໄດ໋.
ຄືວ່າທັງນ້ອງຟ້າໃສເພິ່ນກະ ນ້ອງໃສບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ອັນ
ນ້ອງນ້ຳໃສ
ຊັກເສື້ອຜ້າບໍ່? ແລ້ວບໍ່ຊັກເສື້ອຜ້າ?
ແລ້ວແຕ່ວານນີ້ແລ້ວ ເພິ່ນຊັກເອງ.
ຈັກໜ້ອຍ
ຊັກຮອດພໍ່ມາແລ້ວ.
ເພິ່ນມີແຕ່ຫົດສວນ.
ໂອ້
ເພິ່ນທອດໄຂ່ໃຫ້ກິນເດ້. ກິນເຂົ້າກັບທອດໄຂ່ເລີຍ ແມ່ໄປແຊ່ໄວ້ລະ ແມ່ລ້າງຊະ ແມ່ຊິລ້າງລະ.
ໂອ້ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍເປັນແລ້ວເນາະ.
ມີແຕ່ທອດໄຂ່ເປັນກັບໜຶ້ງເຂົ້າ.
ໜຶ້ງເຂົ້າ.
ທອດໄຂ່ ຫຼືວ່າໜຶ້ງເຂົ້າ ຫຼືວ່າໄດ້ແລ້ວ.
ລຸ້ນດຽວກັນໄດ໋ ລຸງໃຫຍ່ກັບນ້ອງອັນປູປາ.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່?
ອໍ 13 ປີ.
ໂອ້ຍ ປູປາເປັນເອື້ອຍ
ເປັນເອື້ອຍບໍ່?
11 ນັ້ນແຫຼະ.
ຄົນ 11 ຜູ້ນັ້ນສ່ຳກັນກັບນ້ອງສົມໂອເນາະ.
ສົມໂອ.
ນ້ອງສົມໂອ ນ້ອງສົມໂອມາໃໝ່.
ຕົວໃຫຍ່ກວ່າ.
ທັງແມ່ຄ່ອຍຝຶກໄປເລື້ອຍໆ ນ້ອງກໍເຮັດເປັນໄປເລື້ອຍໆແຫຼະເນາະ.
ເປັນເບິດເດ້.
ນ້ອງມີໝູ່ມີພວກກັບໃຜໄປຫຼິ້ນໄປຫຍັງນີ້ ມີໝູ່ກັບໃຜ ນ້ອງພຸ້ນບໍ່ ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່
ໄປຫຼິ້ນໝູ່ໂຮງຮຽນໄປແລ້ວລູກ.
ອໍ ຫຼືວ່າເຂົານ້ອງ
ເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນນຳດົນນະເດ້ ເອື້ອຍກໍຄຸມເຮັດວຽກເຮືອນເພິ່ນລູກເອີຍ ເພິ່ນກໍເອົາດິນເອົາຫຍັງເຂົ້າໃສ່ແມ່ເພິ່ນນະ.
ເອີ ປົກກະຕິກໍໄດ້ໄປມາຫາສູ່ກັນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ດຽວນີ້ນ້ຳໃສກໍເຮັດສວນ.
ເອີ ປູກຜັກປູກຫຍ້ານຳເຮືອນ.
ນ້ອງນ້ຳໃສກັບພໍ່ເພິ່ນນີ້ວ່າເປັນແບບຊີ້ກໍບໍ່ທຳມະດານຳໃຫຍ່ ປູກຜັກປູກຫຍ້າປູກແນວຢູ່ແນວກິນ ເຕັມຮົ້ວເຕັມສວນ.
ເຕັມເບິດເລີຍ ລຸງໃຫຍ່ບໍ່ພໍ ບໍ່ແມ່ນສວນດຽວນີ້ເດ້.
ຮະ ຍັງມີ
ທັງພໍ່ມີສວນໜຶ່ງພຸ້ນທີ່ເຮົາກາຍມາຫັ້ນເດ້.
ສວນໜຶ່ງ
ອັນວ່າມີແຕ່ປ່າຂຽວອັນປູກແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ມະເຂືອ
ເຕັມສວນບໍ່ຊັ້ນນະ?
ຖ້າມັນຈະເຖົ້າແລ້ວ.
ປູກໄວ້ຂາຍ.
ເນາະ.
ເປັນທາງພໍ່ເພິ່ນ ພໍ່ປູກນຳເພິ່ນບໍ່ພໍ່?
ພໍ່ປູກ.
ເອີ ຕອນນັ້ນພໍ່ບໍ່ມີຮົ້ວເດ້ ຮົ້ວເພແຫຼະ.
ພໍ່ປູກນຳເພິ່ນເດ້ຕອນນັ້ນ.
ງົວຄວາຍແບ້ຫຼາຍແຫຼະ ເພິ່ນມາຢູ່ໃໝ່ແຫຼະ ໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ໄປລື່ນເຄີຍແຫຼະ.
ອໍ ຂໍ
ໄປຂໍນຳເພິ່ນ.
ຕອນແມ່ບໍ່ມີງົວເນາະ ໂດຍ ແມ່ນະ ຊ້ຳແຂນສາມໜໍ່ ເຂົາກໍຍັງມາລັກເອົາ.
ລຸງນີ້ປູກນຳແໜວ່າຢາກປູກເຜັດມະເຂືອຈັກ 100 ຕົ້ນ ລາວກໍ
ອັນນີ້ນັ້ນ
ແບ່ງໃຫ້.
ເຮືອນກົກເຮືອນເຄົ້າຂອງແມ່ເລີຍບໍ່? ນີ້ວ່າເລີ່ມຕັ້ງໃໝ່ແຕ່
ຕັ້ງໃໝ່ໄດ້ລູກ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າເຮືອນ
ຕອນແມ່ມາຢູ່ໃໝ່ຫັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ມີນະ ເຮືອນຄົວດັງໄຟໃນເຮືອນ ວ່າມັນຈຶ່ງດຳ.
ໂອ້
ບ່າວຕຽງເດ້ມາຊ່ອຍ.
ແຕ່ກ່ອນມັນຢູ່ໃນບ້ານພຸ້ນ ຢູ່ເຮືອນມູນ.
ໂອ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເຮືອນພໍ່ປູ່.
ອໍ ຍົກຍ້າຍມານີ້ໄດ້ຈັກປີແລ້ວແມ່?
ຫົກເນາະ.
2019 ມາຢູ່.
ໂອ້ 2019.
ຄືວ່າ
ນີ້ກໍ
ຫຼາຍປີເຕີບເດ້ເນາະ.
ໄດ້ກະຕຽງໄດ້ລູກເອີຍ ທຳອິດແມ່ມາຢູ່ດັງ ໝົດແລ້ວ ໄດ້ມາໄອ້ສວນ.
5 ປີ 5 ປີ 6 ປີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
23 ບໍ່ນີ້?
24 ປີ ປີ
ມາຈັ່ງເພິ່ນມາ
2024
ເອົາໄຟເຂົ້າໃຫ້ ສາມີມີເອົາເຂົ້າໃຫ້ ໄຟນະ ຫົວປະເກດໃຫ້ ແຕ່ກີ້ແມ່ລ້ຽງເປັດໃຫ້ເພິ່ນເດ້.
ລົງມານີ້ຄືວ່າເປັນຫຼຸບແທ້ບໍ່ພໍ່? ມັນບໍ່ນ້ຳບໍ່ອັ່ງໝົດບໍ່?
ບໍ່ ແຕ່ເກົ່າອັ່ງ ແຕ່
ອັ່ງແທ້ ເຂົ້າຮອດໃນໄປແລ້ວ
ມັນລະບາຍໄດ້
ມັນໄຫຼແລ້ວ ມັນໄຫຼ ມີຄອງໄຫຼແລ້ວເນາະ.
ແລະແຫຼ່ງນ້ຳບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ນ້ຳປາຊື່ ຕົກຜູ້ດຽວມັນ
ອໍ
ແຫ້ງ ມັນໄຫຼກາຍແລ້ວ.
ໂດຍ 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 ເພາະມັນ ແຖວນີ້ມັນເປັນປ່າເປັນດົງ.
ເປັນປ່າ
ນ້ຳມັນບໍ່ຂັງ ມັນຊຶມດີ ມັນບໍ່ຂັງ.
ວ່າມັນນັ້ນນະເນາະ.
ຕົກມາຫົງແຄມທາງນີ້
ດິນ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ
ໜຶ່ງມາໃນຮາກໄມ້ຫຼາຍ ມັນເປັນປ່າເປັນດົງ ແລະນ້ຳບໍ່ຂັງ.
ແຕ່ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເຮົາເລາະເບິ່ງກັນ ນ້ຳກໍແຫ້ງໂລດ.
ແຫ້ງກ້ຽງເລີຍເນາະ.
ມັນເປັນດິນໂນນ.
ບໍ່ແລ້ວກໍນາ
ປ່າ.
ແລ້ວປູກຜັກປູກຫຍ້າຄືຊິງາມເນາະ ແຖວນີ້ດິນນີ້.
ງາມ ຄັນເຮົາ
ເພາະວ່າມັນເປັນດົງເບິດເດ້ ແຕ່ກ່ອນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ມັນເປັນດິນດົງ ດິນນັ້ນນະ.
ເບິດ.
ເຮົາໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນຫຼາຍ ຝຸ່ນຂີ້ແບ້ ຂີ້ໝູ.
ຕອນອອກມາຕອນແລກຄືຊິເປັນຕາຢ້ານ ມັນເປັນດົງເປັນປ່າ.
ຢ້ານແທ້.
ອໍ ແຕ່ຕອນນີ້ອອກມາຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ພໍ່ຈະໄປລັດເອົາແມ່ນີ້ ແມ່ໄປຂາຍເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມວັນພຸດ ໂດຍ ແຕ່ລະພຸດນະ ດັງຊາບໆ
ຕອນມາຢູ່ໃໝ່ ຈະມີເວລາເຮັດສວນ.
ແມ່ກໍທຳທ່າເຮັດຮ້າຍໄດ້
ເພາະໃສ່ລໍ້ງັດເດ້ເນາະ ລໍ້ງັດທາງ
ເຮັດຮ້າຍຫຼານ.
ໂດຍ
ບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຢ້ານແມ່ຈັກໜ້ອຍ.
3 ໂມງເຊົ້າແລ້ວມັນຍູ້ລໍ້ເອົາແມ່ຈະໄປຕະຫຼາດ.
ໂອ້
ຍູ້ລໍ້ໄປສົ່ງ ສົ່ງເຄື່ອງສົ່ງຄົນແລ້ວ ແລ້ວກັບມາ ມາຫົດສວນ.
ປະຫຼານນອນຜູ້ດຽວອີກຕົນເລີຍ ເຮົາລະຢ້ານ.
ຮອດ 5 ໂມງແລງ.
ໂອ້
ຖ້າໄດ້ໄປຮັບລໍ້ກັບມາເຮືອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປໄດ້ຍູ້ລໍ້ມາ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ຄັນມີລົດນີ້ກໍໄຄແດ່ ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຮັບໄປສົ່ງແລ້ວ.
ເພິ່ນໄປເອງເພິ່ນ.
ເຮົາກໍມີເວລາເຮັດສວນ ກໍປູກແນວລະຮ້ອຍ.
ສູ້ຊີວິດດີເນາະ.
ຊີວິດສູ້ແຮງເນາະ.
ປູກມະເຂືອຢູ່ນີ້ຫັ້ນ 200 ຕົ້ນດຽວນີ້ ຫົວສີໄຄ 100 ໜຶ່ງ ຖົ່ວ
ຢູ່ໃນນີ້ເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ບໍ່ແລ້ວກໍທາງບ່າວຖາກໍຊິໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ຳໃສພາເລາະເບິ່ງເນາະ.
ໝາກຫຸ່ງກໍປະມານ 20 ກວ່າຕົ້ນນີ້ແຫຼະ ກຳລັງຊິໃຫຍ່.
ເລາະເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານ.
ເບ້ຍໝາກພ້າວ ບ່າວຈັນ ບ່າວບຸນຊື້ມາໃຫ້ແມ່ລູກຕາຍເລີຍ.
ໂອ້
ບັດຍົກຂຶ້ນບໍ່ມີຮອດຮາກມັນ ຖ້າມັນເປັນ.
ອໍ
ໄປຊະເນາະ ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ໃຫ້ນ້ອງນ້ຳໃສເພິ່ນພາໄປເລາະເບິ່ງ.
ໂດຍ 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 ຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເລາະເບິ່ງຜັກເບິ່ງຫຍ້າເພິ່ນນະ ທາງທີມງານເຮົາໄປເບິ່ງ ເພາະວ່າທາງທີມງານເຮົາກໍມາກັນຄັ້ງແລກ. ເດີ ໂອ້ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເຈົ້າ. ມາເບິ່ງດິນແຖວນີ້ ເພິ່ນຊິຖາງນ້ຳໃຫ້.
ຖາງນ້ຳໃຫ້ແລ້ວເຈົ້າ.
ຖາງນ້ຳໃຫ້ແລ້ວ. ໂດຍ ເຈົ້າ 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 ສະບາຍດີ.
ຊິໄປຈອບເບິ່ງ ຂ້ອຍກໍເພິ່ນກໍຊ່ວຍເຫຼືອຄືກັນ ກໍໄດ້.
ມາມື້ນີ້ຈັ່ງໄດ້ເຫັນເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມາແຕ່ເກົ່າບໍ່ໄດ້ພໍ້ເພິ່ນຈັກເທື່ອເລີຍນະ.
ເຈາະນ້ຳມານີ້.
ເພິ່ນເຈາະນ້ຳ
ມາຈອບເບິ່ງມື້ນີ້.
ອໍ
ກໍເລີຍຢືມລົດເຂົາເຈົ້າມາ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ໄດ້ພັກງານ.
ໄດ້ພັກ.
ພັກກໍຍ້ອນວ່າມີແນວມາເບິ່ງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ. ຕອນເຊົ້າໄປແລ້ວ ໄປລົງເຂົ້າໃຫ້ຫົວໜ້າເພິ່ນ.
ໂອ້
ເຈົ້າ ໂຕນໜຶ່ງ ອັນ
ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍ່ເພິ່ນກະ ตู้ซิดเด้ พ่อเพิ่นก็ได้
โอ้ โดย โดย
พ่อของตู้ซิด
ไปลงข้าวให้เพิ่น เออ ไปบ้านโคกพุ้นบ่
บ่ อยู่ มาลงอยู่พี้
เออ มาลงอยู่พี้ เพิ่นมาสู่ลงพี้
โดย
อ๋อ โดย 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 อันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามทางเฮือนแม่เพิ่น โดย ว่าไปเข้ามานี่ จังใดจังใดก็ขอบอกขอบใจเนาะ
เจ้า
ตามสบาย ตามสบายเด้อ
ใกล้ๆ นี่แหละไป
โอ้ เดี๋ยวสิเบิ่งไปเบิ่งนำเนาะ
เจ้า สิไปโยก <laughs> โยกน้ำ
อ๋อ ไปโยกเบิ่งบัดนี้นะ
เจ้า
เพิ่นให้มาโยกน้ำถิ่ม
เจ้า
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
อ๋อ ไปเนาะ เนาะ
เจ้า เจ้า
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เจ้า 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 ไปก็ได้ มา โดย ซอยแม่ตู้เพิ่นบ่นี่
โดย โดย มา
โดย อยู่ดีมีแฮงแม่ตู้
เพิ่นสิได้มาเป็นหมู่กับแม่ตู้เพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย โดย
<laughs> มาอยู่ฮักแพงกัน มาเบิ่งแยงกันใกล้ๆ กัน
นี่แหละ
เจ้า เจ้า เจ้า
โดย
ฮะ
แม่น แม่น ตาเตี้ยแหละค่อยนะ เจ้า ได้ดินอยู่นี่แหละแม่ อยู่ดีมีแฮงแม่
ได้มาอยู่นำกัน
เจ้าฮะ
โดนแล้วก็ลูกได้ 6 ปี
มาอยู่นำกัน เพิ่งพาอาศัยกัน เบิ่งแยงกันเนาะ ฮักแพงกัน โอ้ย ดีอกดีใจนำ
อยู่ดีมีแฮงพ่อ
นี่ ขออนุญาตไปเบิ่งหลังบ้านเด้อแม่เด้อ
โดย โดย โดย
เจ้า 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย กล้วยเพิ่นเบิ่งแน่
โดย
จ้ะ พี่น้องเอ้ย สวนเพิ่น
พอดีเด้ พอดีปิดไปขายนี่
พอดีตามน้ำเนาะ
สวนน้องอันนี้เพิ่นบ่
แม่น น้ำใส
น้องน้ำใส โอ้
ว่าเต็มไปเลย ปกติ
เนาะ พุ่นว่า
ปึกนะ
อันนี้หมากถั่วหยังเพิ่นฮ้องหมากถั่วหยังนี่นะ ถั่วตั้ง เออ อันนี้บ่อันเวียกของน้องน้ำใสแต่ละมื้อนะ
แม่น
มาแต่โรงเรียนแล้วก็เลยหดผักหดหญ้าในแถวนี้แหละ เออ
ลุงใหญ่ปลูกเต็มโพน ฮอบโพน
เป็นเด็กขยันนี่พี่น้องเอ้ย
อันเขาเหยียบนี่ก็ระวังเด้อ
มีแต่ผักแต่หญ้าทั้งนั้นเนาะ
แม่น โอ้ย ใช่กับพวกนี่
พี่น้องเอ้ย พวกนี้
ใครแต่มันหดง่ายเนาะ ใส่อันไดอยู่อะ
โอ้
ใส่ไดอยู่
พี่น้องเอ้ย มาทางเยี่ยมยามทางเฮือนน้องน้ำใสเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปลูกมะเขือทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเนาะ หมู่บ้านทางหมู่บ้านจัดสรรเพิ่น พี่น้อง จังใดก็สิได้ล่ำลาพี่น้องเนาะ กลับบ้านกลับซองก่อน เฮาก็ได้มาเยี่ยมมายามเป็นครั้งแรก อันนี้ก็คือที่พักอาศัยหรือว่าเฮือนซานของน้องน้ำใสเพิ่นพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอขอบอกขอบใจ FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ ลุงใหญ่ก็สิได้ล่ำลากลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีพี่น้องเอ้ย สร้างลูกปลูกขึ้น อยู่เย็นเป็นสุข อยู่กับครอบกับครัว สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี